ออเดอร์ที่นอนปิกนิกนะคะ มารับแล้ว ลูกค้าขอด่วนเลย ที่นอนปิกนิกเนี่ยราคาถูกสุดอยู่ที่ 230 บาทนะคะ นี่สวยมากลายสวยด้วยลายน่ารักมากเลยค่ะ สีสันสดใส สนใจ add ไลน์ได้นะคะ @nanothailand ค่ะ หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0989586199 นะคะ มีส่งแบบด่วนนะคะ วันเดียวถึงเลย จะส่งกรุงเทพนะคะตัวนี้ กำลังช่วยกันขน ตอนนี้กี่ชิ้นนะแบงค์
120
120 ชิ้นค่ะ รุ่นหนา 3 นิ้วนะคะ นี่หนามาก หนามากแน่นมาก ลายสวยมากเลยนะคะ นี่ลายดาว สีเข้มๆ สีอ่อนก็มีสวยมาก
หมดก็หมด
นี่เลยสีชมพูน่ารัก
หมดใช่ไหม 120นะ
นี่ผลิต
ที่ละ
ใหม่สดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ เลยนะคะด่วนกรุงเทพนะคะ